สวัสดีนะครับนักเรียนม หนึ่งทับแปดนะครับวันนี้เนื่องจากคุณครูติดภารกิจสำคัญในการที่จะต้องไปทำเอกสารนะครับบางอย่างเนาะที่มีความสำคัญนะครับทีนี้คุณครูก็เลยอัดเป็นคลิปวิดีโอไว้ให้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของคณิตศาสตร์เนาะ นะและตรงนี้ก็อาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่จะไว้ให้นักเรียนห้องอื่นได้ดูต่อไปด้วยนะครับก็คือเรื่องของ การบวก และการคูณจำนวนเต็มที่เป็นสมบัติเกี่ยวกับการสลับที่ครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสมบัติการสลับที่นะครับ เรามาดูกันที่ตัวนี้ครับ เลขสิบหกกับเลขสิบแปดนักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันบวกกันได้เลขสามสิบสี่ครับแน่นอนครับในเมื่อมันบวกกันได้สามสิบสี่เป็นผลลัพธ์ที่เราเรียนมาอยู่แล้วเราลองมาพิจารณาว่าถ้าเราต้องสลับตัวมันคือเอาสิบแปดไปไว้ข้างหน้านะครับเกิดเหตุการณ์เป็น สิบแปดบวกสิบหกมันก็ยังได้สามสิบสี่เท่าเดิม นั่นหมายความว่าการบวกนั้นสามารถที่จะสลับที่กันได้นะครับโดยที่ผลลัพธ์เท่าเดิม และในกรณีม หนึ่ง นั้นนะครับ เราเรียนโดยมีจำนวนเต็มลบเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเช่นตัวอย่างต่อมาลบสิบหกบวกสิบแปดครับ เราไปซื้อของสิบหกบาทติดเขาไว้เมื่อเรามีตังค์สิบแปดบาทไปใช้หนี้เราจึงเหลือเงินสองบาทนะครับเนาะเป็นตามนี้และเมื่อเราสลับที่กันนะครับเอาเหตุการณ์บอกว่าเรามีตังค์ขึ้นต้นเรามีตังค์สิบแปดบาทไปซื้อของสิบหกบาทนะครับเราก็จะเหลือเงินแค่สองบาทเหมือนกันซึ่งตรงนี้ครูได้สอนวิธีลัดไปแล้วว่าเครื่องหมายบวกชนกับเครื่องหมายลบได้เครื่องหมายลบฉะนั้นมันก็คือสิบแปดลบด้วยสิบหกนั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้การบวกสามารถสลับที่กันได้แต่การลบนะครับที่เป็นเครื่องหมายลบไม่สามารถสลับที่ได้ครับตัวอย่างนะครับเช่น สิบแปดลบสิบหกนะครับอันนี้เรารู้แล้วว่าได้สองแต่ถ้าเรากลับกันนะครับเป็นสิบหก ลบสิบแปดแบบเนี้ย มันจะเรียกว่าเป็น เลขที่ติดลบสองใช่ไหมครับเรามีตังอยู่สิบหกแต่เราจ่ายไปสิบแปดบาทก็ติดลบไปสอง ค่าของสองตัวนี้ก็เลยไม่เท่ากันนะครับเรียกว่าการลบไม่สามารถที่จะสลับที่กันได้นะครับ นะส่วนนิยามตรงนี้ก็นะครับ a บวก b b บวก a เนี่ยนะครับก็เป็นนิยามที่ใช้ตัวแปรมาแทนในเรื่องของ ตัวเลขนะครับเป็นนิยามนะครับในการพูดนักเรียนก็ลองศึกษาดูนะครับไปดูใน Learn Anywhere ก็ได้นะครับอ่ะขอข้ามมาที่ สมบัติของจำนวนเต็มอันต่อมาคือการสลับที่การคูณครับ นักเรียนเห็นแล้วเนาะห้าคูณสิบสองได้หกสิบนะครับ กลับกันครับคูณสิบสองขึ้นต้นก็สิบสองคูณห้าได้หกสิบเช่นเดียวกันนะครับแสดงว่าการคูณเนี่ยเราสามารถสลับที่กันได้เราอาจจะท่องสูตรคูณแม่ห้าได้จนถึงห้าคูณสิบสองเป็นหกสิบแต่พอถึงแม่สิบสองครับเราไม่สามารถท่องสูตรคูณแม่สิบสองได้สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า เอ๊ะอะไรคิดไม่ออกให้ลองกลับตัวเลขครับเป็นห้าคูณสิบสองเราก็จะได้คำตอบเดียวกันครับคือหกสิบฉะนั้นการคูณสามารถที่จะสลับที่กันได้นะครับ ในกรณีที่ตัวคูณติดลบครับตัวตั้งตัวคูณตัวใดตัวหนึ่งติดลบนะครับจำนวนที่ไม่เหมือนกันจำนวนเต็มบวกคูณกับจำนวนเต็มลบคำตอบย่อมติดลบนะครับส่วนเหตุผลว่าทำไมมันติดลบนั้นเราได้ศึกษาไปในเชิงทฤษฎีไปหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ขอแค่เอาสิ่งที่นำไปใช้มาใช้ต่อแค่นั้นเองนะ ในเมื่อลบสิบสองคูณห้าได้ลบหกสิบกลับกันครับเอาลบสิบสองไปไว้ข้างหลังครับกลายเป็นห้าคูณกับลบสิบสองนะ คำตอบก็เป็นลบหกสิบเหมือนกันเครื่องหมายคูณเครื่องหมายบวกคูณลบตอบติดลบตัวเลขคูณตัวเลขห้าคูณสิบสองได้หกสิบจึงตอบเป็นลบหกสิบนั่นเองนะครับโอเคครับนี่คือสมบัติของการสลับที่นะ มาต่อกันเรื่องของสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะครับการเปลี่ยนหมู่ก็คือการเปลี่ยนวงเล็บนั่นเองนะครับโดยที่ตัวเลขนั้นจะต้องเรียงกันเหมือนเดิมเลยครับตัวอย่างที่หนึ่งครับสิบหก สิบแปด ห้าเรียงกันเหมือนเดิม ต่อมาเขาก็เปลี่ยนเป็นสิบหก สิบแปด ห้าเปลี่ยนอะไรทั้งที่มันเรียงเหมือนเดิมเปลี่ยนตำแหน่งของวงเล็บครับจากอันแรกอ่ะมันวงอยู่ข้างหน้าเห็นไหมสิบหกกับสิบแปดเขาต้องคิดคู่นี้ก่อนเขาก็เปลี่ยนมาเป็นสิบแปดกับสิบ อ่า สิบแปดกับห้าเป็นคู่ข้างหลังคิดก่อนแต่ไม่ว่าเราจะคิดคู่หน้าหรือคู่หลังก่อนก็ตามคำตอบย่อมต้องเท่าเดิมนะครับคือสามสิบเก้าอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่เรียกว่าสมบัติกระสมบัติการ เปลี่ยนหมู่นะครับนะครูก็ขอไปอย่างรวดเร็วนะครับอันที่สองครับลบสิบหกลบสิบอ่าลบสิบหกบวกสิบแปดบวกห้า เท่ากับเจ็ดอ่าคำตอบเราถือว่าถูกต้องไปเลยนะ เปลี่ยนหมู่ครับ ก็เลือกสิบแปดกับห้าข้างหลังคิดก่อนนะครับแต่ยังไงคำตอบต้องได้เจ็ดเท่าเดิมนะครับดูยังไงว่าได้เจ็ดเท่าเดิมครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเพราะว่าอันเนี้ยมันมีเครื่องหมายลบใช่ไหมอ่าเราก็ต้องมาพิจารณากันดูนะครับลบสิบหกบวกสิบแปดได้สองครับสองไปบวกกับห้าได้เจ็ดครับในขณะที่คราวนี้ทางขวาคือยี่สิบเท่าไหร่ครับห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามลบสิบหกครับ ก็ต้องได้ เจ็ด เหมือนกันเห็นไหมครับนี่คือสมบัติการสลับที่เอ้ยขอโทษสมบัติการเปลี่ยนหมู่นั่นเองนะครับซึ่งสมบัติการเปลี่ยนหมู่เนี่ยคือสมบัติที่ เปลี่ยนตำแหน่งของวงเล็บโดยที่ตัวเลขยังเรียงกันเหมือนเดิมนะครับ เปรียบง่ายๆครับนักเรียน เป็นเพื่อนกันนะครับสามคนตอนแรกคู่ซี้คือคู่ซ้ายเนี่ยเขาซี้กันมากเลยไอ้คนขวานี่เหมือนเป็นตัวแถมประจำกลุ่มต่อมาเกิดไอ้สองคนนี้มันทะเลาะกันใช่ไหมไอ้เลขสิบแปดตัวกลางเนี่ยมันเลยไปซี้กับตัวขวาแทนครับเห็นไหมก็เลยย้ายมาอยู่กับตัวขวาปล่อยไอ้ตัวซ้ายกลายเป็นส่วนเกินไปนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้สมบัติการเปลี่ยนหมู่นะครับ ต่อมาครับสมบัติของการแจกแจงนะครับ อ่ามาถึงแล้วสมบัติสุดท้ายของเรื่องการดำเนินการและมีสลับที่มีเปลี่ยนหมู่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นการแจกแจงอันสุดท้ายแล้วครับสมบัติการแจกแจงครับคือสมมุติว่าแปดกับสองนี่เขาบวกกันอยู่ตรงนี้มันเป็น เลขที่อ่าเรายังไม่บวกกันยังคาไว้อยู่ ห้าที่อยู่นอกวงเล็บนะครับมันคูณอยู่กับตัวเลขทั้งแปดและสองที่ในวงเล็บใช่ไหมครับฉะนั้นห้าสามารถที่จะคูณเข้ามาหาทั้งสองตัวนี้ได้เลยนะครับ เปรียบเสมือนว่าแปดกับสองเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันนะครับแล้วห้าเนี่ยมาจีบนะครับห้าก็ต้องจีบทั้งคู่ครับจริงไหมเออแต่ว่าจะจีบยังไงให้ เออเขายังรักกันดีเหมือนเดิมมาสองคนเนี้ยจะจีบยังไงดีก็ต้องไม่ให้เขาทั้งสองคนรู้จักกันจริงไหมครับห้าก็เลยไปจีบแปดครับเปิดวงเล็บนะครับหนึ่งวงเล็บไม่ให้เลขสองเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วห้าก็ไปคูณกับเลขสองครับไปเปิดอีกวงเล็บหนึ่งครับโดยไม่ให้เลขแปดมาเกี่ยวข้องแต่ทั้งสองคนแปดกับสองเนี่ยทั้งสองคนเขาเคยบวกกันอยู่ในเมื่อเขาไม่รู้ว่าห้าเข้ามาคูณกับพวกเขาทั้งคู่เนี่ยไม่รู้ว่าครบซ้อนเนี่ยเขาก็ยังบวกกันเหมือนเดิมนะครับโอเคไหมสมบัติการแจกแจงคือแจกตัวเลขเข้าไปในวงเล็บไปหาตัวเลขที่ทำกันอยู่ข้างใน โดยสังเกตสมบัติของการแจกแจงสังเกตนะครับ เครื่องหมายคูณอยู่ข้างหน้าวงเล็บและในวงเล็บตัวเลขสองตัวจะต้องทำการบวกหรือลบกันอยู่เท่านั้นนะครับจึงจะแจกแจงได้ถ้าไม่งั้นจะใช้สมบัติของการแจกแจงไม่ได้นะครับมันจะกลายเป็นการเปลี่ยนหมู่อะไรนู่นนี่นั่นเลยนะฉะนั้นต้องตามนี้นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นนะครับต่อมาเป็นสมบัติของตัวเลขครับคือเลขศูนย์และเลขหนึ่งครับมาดูเลขหนึ่งก่อนครับจำง่ายๆครับหนึ่งคูณอะไรได้จำนวนนั้นนะครับไม่ว่าหนึ่งจะคูณอยู่ข้างล่างหรือ อ่าอยู่ข้างหน้าหรือหนึ่งจะไปคูณอยู่ข้างหลังยังไงก็คูณได้เลขตัวนั้นครับอย่างนี้แปดคูณหนึ่งหรือหนึ่งคูณแปดก็คือแปดนะครับ ส่วนหนึ่งนำไปหารจำนวนใดจะได้จำนวนนั้นนะครับ นะเอาไปหารนะครับหนึ่งเป็นตัวหารอยู่ข้างหลัง หรือพูดมุมกลับกันอย่างที่เขาเขียนมาคือจำนวนใดๆถูกหารด้วยหนึ่งครับเจ็ดหารด้วยหนึ่งเนี่ยยังไงก็ได้เจ็ดนะครับหนึ่งเป็นตัวหารเนี่ยยังไงก็ได้เท่ากับตัวนั้นสังเกตนะครับมันก็คือ เจ็ดส่วนด้วยหนึ่งนั่นเองนะครับก็เลยตอบเจ็ดนะครับการหารก็คือเศษส่วนนะ ต่อมาสมบัติของเลขศูนย์ครับศูนย์นะครับบวกอะไรก็ได้เท่าเดิมนะครับศูนย์เนี่ยบวกอะไรได้ตัวนั้นได้เท่าเดิมเลย นะครับศูนย์คูณกับอะไรก็จะได้ศูนย์นะครับจำนวนใดๆคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับ ฝากเป็นการบ้านนิดนึงนะลองไปหาเพิ่มเติมสิศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ใช่หรือไม่ใช่ไปหาคำตอบดูนะครับน่าสนใจนะ ต่อมาครับศูนย์หารด้วยจำนวนใดๆ ที่ไม่ใช่ศูนย์จะได้ศูนย์ครับ เขียนเป็นเศษส่วนครับคือศูนย์เป็นตัวเศษครับตัวเลขตัวอื่นๆเป็นตัวส่วนเช่นตัวเนี้ยศูนย์หารด้วยแปดก็คือศูนย์ส่วนแปดอย่างเงี้ยมีค่าเป็นศูนย์แน่นอนนะครับศูนย์เป็นตัวตั้งเนี่ยคือได้ศูนย์เลยนะครับ แล้วก็เราก็ดูตัวนี้ครับ อันเนี้ยครูจะอ่านจากหน้าไปหลังนะอ่านว่าศูนย์หารด้วยแปดนะครับถ้าอ่านย้อนกลับนำแปดไปหารศูนย์เวลาพูดในคณิตศาสตร์จึงต้องพูดให้มันชัดเจนว่าถูกหารด้วยหรือนำไปหาร นะครับไม่งั้นเราจะเขียนประโยคทางคณิตศาสตร์ผิดคิดเลขก็จะผิดตามนะครับ โอเคไหมครับส่วนต่อมาครับนิยามสุดท้ายครับ a หารศูนย์ไม่มีความหมายมันคืออะไร a หารศูนย์ไม่มีความหมายมันก็คือจำนวนใดๆก็ตามครับที่หารด้วยศูนย์จะไม่มีความหมายคือไม่ได้นิยามไว้ สมมุติ a เป็นเลขสี่ครับ สี่หารด้วยศูนย์อันเนี้ยถือว่าไม่มีความหมายครับศูนย์เป็นตัวหารปั๊บ ข้อนั้นถือว่าไม่มีความหมายทันทีนะครับอาจจะไปเจอคำตอบอยู่ในข้อกากบาทข้ององูครับเช่นไม่มีคำตอบไม่นิยามไม่มีความหมายเงี้ยนะครับที่ถูกที่สุดคือไม่มีความหมายหรือก็คือไม่นิยามนั่นเองแต่ในกรณีที่ใช้คำว่าไม่มีคำตอบก็ได้ครับแต่ว่าในอนาคตม.ปลายชั้นสูงๆนะครับการหารด้วยศูนย์มันจะมีข้อกำหนดบางอย่างที่ทำให้เราสามารถหารแล้วหาตัวเลขออกมาได้นะครับก็คือมันไม่ใช่ศูนย์แท้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปเรียนกันตอนม.ปลายม.ต้นไม่เกี่ยวนะครับถ้าม.ต้นเจอแบบนี้ปั๊บถือว่าไม่มีความหมายทันทีนะครับนี่ก็คือคลิปย่อๆสามคลิปที่ครูส่งให้วันนี้ถ้าดูไม่เข้าใจเดี๋ยวอาจจะมีคลิปยาวๆมาอีกสักคลิปหนึ่งนะครับในตอนช่วงวันหยุดนะครับตอนนี้นักเรียนก็ดูก่อนแล้วนักเรียนก็สามารถนำความรู้ที่ได้นะครับไปทำแบบฝึกหัดได้แล้วนะ